With you.
สวัสดีทุกคนที่ชอบเล่น Minecraft ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกบวกรีวิว add-on biome มาใหม่นะครับผมเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเราไปดูคลิปกันเลย let's go ไปดูกันเลยครับ let's go นี่นะครับมันก็จะมานี่มันก็เกิดเองตามธรรมชาตินะครับนี่มันขี่ได้ด้วยเหรอวะคนดูเอามันไม่ผมขี่วะเอากดไม่ได้คนดูไม่เป็นไรช่างมัน มันก็มีไบโอมที่เยอะมากเลยนะครับผม มันก็มีบั๊กด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับคนดูนี่ครับไบโอมที่มาใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สวยจริงว่ะคนดูมันก็ลง resource pack ด้วยนะครับผม มันก็ค้างก็ขออภัยด้วยนะครับคนดู มารีวิวกันเลยนะครับคนดูเราจะมารีวิวไข่นะครับที่ add-on ที่เข้ามานะถ้าค้างก็ขออภัยกันด้วยนะครับคนดูที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะจะวางไข่แล้วนะ let's go โกเลมนะครับผมก็ snowman นะครับคุณดู กระรอกนะครับผม ผีเสื้อนะครับคุณดู ต่อไปก็ ปลาอะไรวะเนี่ย นี่ปลาอะไรผมไม่รู้นะครับผม ก็ถ้ารู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ มันบั๊กก็ขออภัยด้วยนะครับคุณดู ข้อปูนะครับคุณดู นี่ก็ นะครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับ ก็มานะครับผม ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรขี่ไม่ได้ ก็จะประมาณนี้เลยคุณดู ไม่น่าใส่หมดฟนิไม่น่าใส่ add-on ใส่เงามาเลยว่ะคนดู มันดูแบบไม่ธรรมชาติเลยอ่ะคนดู ไม่โหลดด้วยนะประเด็น ขออนุญาตนะครับคนดู ถ้าเลยก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่ใส่เงาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยคนดู ใส่เงาอย่างสวยอ่ะคนดู ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับว่าให้ผมสอนลงใส่เงาไหมครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับคนดู นี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหม่นะครับผม มาดู ผมจะมาปลูกต้นไม้นะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะ ดูต้นไม้ที่หนึ่งเลยนะครับผม มากดเลย กดปลูกเลยนะ กดเลยนะคนดู Let's go ต้นเป็นสีม่วงนะครับผม ก็เท่อยู่ โอ้ ไม่มืด มันมืดโคตรเร็วเลยคุณดู ค้างกันเลยทีเดียวครับ ไปต้น น่าจะต้นซากุระนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคนดู ผมอ่านภาษาไทยไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ นั่นไงต้นซากุระ ก็ขออภัยด้วยนะครับคุณดูเชนมันเด้งนะ นี่ครับต้นซากุระ ไม่เงย ไม่มีที่โล่งๆเลยว่ะ ขอวางตรงนี้เลยก็แล้วกันนะคุณดู นี่ต้นสีขาวอ่ะคุณดู อ๋อ ต้นนี้ก็สวยอยู่นะ วิ่งแมปไม่โหลดอีกแล้วคุณดู ก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับ นี่นะครับ มอดก็ผมจะให้ดูนะครับคุณดู มอดก็ตามชื่อเลยนะ นี่ครับ มอดก็ตามนี้เลย นี่นะ มอดก็ตามนี้เลยนะคุณดู นี่นะ ประมาณนี้ โอเค โอ้โห แมปไม่โหลดเลยครับคุณดู ไม่เห็นนะคุณดู ไปก็ประมาณนี้นะครับคุณดูต้นไม้ โอ้ย ออกช้าจัง สว่างนี่มาคุณดู อ๋อ นี่เป็น ไม่เหมือนกันว่ะคุณดู ก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่ แล้วก็ขออภัยด้วย มามี นี่ก็แมลงเต่าทองนะคุณดู แมงวันแล้วก็แมลงเต่าทองนะคุณดู ประมาณนี้แหละ มันค่อนข้างที่จะค้างนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยคุณดู น่าจะไม่มีอะไรแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วบ้างนะ เออว่ะคุณดู เรามาดูวิธีเตือนถือดาบกันนะครับ มาดูแอนิเมชันด้วยนะคุณดู ว่าเป็นยังไงนะ ยิงธนูก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองให้ดูก็แล้วกันนะคุณดู ถ้าคลิปยาวก็ขออภัยด้วยนะครับผม เรามาดูมีดกันเลยครับ ตอนตีก็จะประมาณนี้นะคุณดู เจดูกดค้างนะครับผม กดค้างมันก็จะเป็นการฟันแบบนี้ ธนูก็ประมาณนี้นะคุณดู อันนี้ก็เป็นหอกนะครับผม เยด เฮ้ย ท่าวิ่งเหมือนกับนารูโตะเลยว่ะคุณดู เยดด้วย ขวานก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัดประมาณนี้เลย พิกแอคก็ประมาณนี้ พลั่วก็ประมาณนี้ ที่ปลูกข้าวก็ Let's go โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เมื่อตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊ม
อยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำ ฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการ ฉันได้แค่รอได้แค่เฝ้าไม่ได้ขอ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอย อยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำ